ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่าน และเรียนเชิญท่านได้
ส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด
ประจำ
บุคลากรทางการศึกษาสำนักงานเขต
ครับก่อนอื่นนะครับในช่วงนี้เราก็มาชม วี ที อาร์ ครับ ข้อมูลการแข่งขันฟุตบอลนะครับสำหรับการแข่งขันในสี่ครั้งที่ผ่านมาครับ
เสียงเชียร์จากคู่เพื่อนเป็นแรงใจให้เราในฝันในสนาม
ตลอด สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม
สี่มีนาคม
ครั้งที่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ท่าน
ใน
ผู้แทน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ท่าน ผู้บริหารสถานศึกษา ก็ได้รับความ ร่วมมือได้รับความอนุเคราะห์ นะคะระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ดเราและก็ องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะที่ท่านได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดการแข่งขัน ตลอดระยะเวลา ห้า ปี ทั้งคนดีคนเก่งให้กับสังคม ในส่วนของคนเก่งเนื่องจากว่าการจัดการศึกษา ไม่เพียงแค่ว่าจัดด้านวิชาการอย่างเดียวประเภทนะคะทำไมเรา เลือกที่จะ สนับสนุนฟุตบอลถามว่าเราไม่ได้สนับสนุนฟุตบอลอย่างเดียวนะคะแต่เราสนับสนุนกีฬาทุกประเภทกับลูกๆเราในอนาคตต่อไปค่ะ
ค่ะในโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ
เรียนท่านผู้อำนวยการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ท่านรองผู้อำนวยการ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ในเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาร้อยเอ็ด ท่านคณะอาจารย์ สำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดโดย ภายใต้การนำของท่านเศรษฐกิจวรรณยมพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด ในสมัยที่ท่านเป็นนายกนี้นะครับ เรียนว่านอกจาก ภารกิจหลักที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดมี ก็คือเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานทางด้านคมนาคม อันได้แก่พวกถนนหนทางนะครับ ซึ่งเป็นเป็นภาระหน้าที่หลักแล้วเนี่ย ในส่วนที่เป็นภาระหน้าที่ในการสนับสนุน เรื่องหลายๆเรื่องเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องที่ เกี่ยวกับคุณภาพชีวิตนะครับการส่งเสริมคุณภาพชีวิต การส่งเสริมให้ประชาชนได้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง แล้วก็ เด็กนักเรียนประชาชนทั่วไปก็เป็นเป้าหมายหลักที่ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดได้ ได้นำมา จัดทำแผน ในการ พัฒนานะครับแล้วก็ เพื่อที่ที่จะสร้างเครื่องมือและอุปกรณ์ ให้ บุคลากรการ ส่งเสริมให้การทำงานเป็นหมู่คณะ ส่งเสริมให้มีสุขภาพร่างกายที่ดี ส่งเสริมให้มีความเป็นแล้วก็ตะกร้อ อีก อีกหลายส่วนของกีฬาครับ ก็เป็นเรื่องที่ เราดำเนินการมาโดยตลอดหลังจากที่ได้ ได้ รับมอบหมาย จากประชาชนนะครับ ได้รับเลือกตั้งแล้วก็ดำเนินการมา โดยจะทำแผนนะครับพัฒนา สนามกีฬานะครับแล้วก็ส่งเสริมให้มีการจัดการแข่งขันในกีฬาในหลายๆชนิด ตั้งแต่กีฬาฟุตบอลนะครับกีฬาบาสเกตบอล กีฬาแบดมินตันเทคนิคนิยมพงศ์แล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนในโอกาสในปีต่อๆไปและ และรวมไปถึงชนิดกีฬาชนิดอื่นด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ
ขอบพระคุณนะครับท่านพลตำรวจตรีสิงห์ทองพลลาครับที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นอย่างสูงนะครับขอเรียนเชิญดรสันติรัตน์ชัยโยครับ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาร้อยเอ็ด
ทำให้การทำ ตรงนี้เกิดขึ้นจนมาถึงฤดูกาลที่ห้าก็คือท่านดรวงศกรประกอบนามที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับนี้นะครับก็ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางอบจร้อยเอ็ด นายกเสกสิทธิ์นะครับพี่เอของพวกเรานะครับไม่เคยทิ้งการกีฬาของจังหวัดร้อยเอ็ดไม่เคยทิ้งคนร้อยเอ็ด นะครับเพราะฉะนั้นสนับสนุนขอความอนุเคราะห์อย่างใดท่านไม่เคยปฏิเสธโดยเฉพาะการใช้สนามกีฬากลาง นะครับแต่ก่อนสนามกีฬากลางเนี่ยสมัยที่ยัง ท่านนายกเสกสิทธิ์ยังไม่เข้ามาสนับสนุนนะครับให้เด็กและเยาวชนของพวกเราให้ลูกๆนักเรียนของพวกเราได้แสดงออกด้านกีฬา นะครับท่านผู้อำนวยการ ที่นั่งอยู่ตรงนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้อำนวยการพรเทพโพพันธ์นายกสมาคม ครับท่านให้การสนับสนุนตลอดที่บุญพบอย่างเงี้ยนะครับผู้อำนวยการร้อยเอ็ดวิทยาลัยรวมทั้ง ทุกคนได้อย่างยิ่งนะครับและที่สำคัญก็คือการผลักดันและร่วมกันสร้างสรรค์จากสมาคมครูพละศึกษา นะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดผมถือว่าเป็นสมาคมที่มีความเข้มแข็งมากซึ่ง นายกสมาคมของเราท่านรองดรธนา
ขอกราบขอบพระคุณในท่านสันติรัตน์ชัยโยค่ะ รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันครั้งนี้นะคะก็คือหนึ่งละ เราต้องการให้เด็กที่มีความสามารถหรือเด็กที่มีความชอบด้านกีฬานะคะก็จัดเวทีให้เด็ก ได้มี เวทีที่จะแสดงออกความสามารถทางด้านกีฬา ในในครั้งนี้แล้วก็แสดงศักยภาพของเด็กในความสามารถด้านกีฬาส่วนที่สองก็คือเพื่อที่จะให้เด็กได้ใช้เวลาว่างได้เกิดประโยชน์นะคะแล้วก็ห่างไกลยาเสพติดนะคะที่สำคัญแล้วก็ส่วนที่สามก็คือให้เด็กที่ไม่ชอบไม่ชอบการเรียนนะคะให้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะเพื่อที่จะดึงเด็กเหล่านั้นกลับเข้าสู่สถานศึกษานะคะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือที่เราอยากจะให้เกิดก็คือหนึ่งเราเราสามารถที่จะส่งเสริมสนับสนุนทางด้านกีฬาให้กับลูกๆนักเรียนของเราทุกคนค่ะ
ผลที่คาดว่าจะได้รับจากการแข่งขันครั้งนี้คืออะไรครับ
ผลที่คาดว่าจะได้รับการแข่งขันก็หนึ่งละ การ เรื่องของกีฬาก็จะเป็นการสร้างความมีระเบียบวินัยให้กับลูกๆนักเรียนของเรานะคะ
การแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนและก็แขกผู้เกียรติทุกท่านครับ
เมื่อลูกๆนักเรียนมีระเบียบวินัยก็จะนำมาซึ่งซึ่งตัวเองในการ
ขอเรียนเชิญดรธัญรัตน์เกียรติบุญไทยผู้อำนวยการสำนักงาน
ที่จะมีความรับผิดชอบในเรื่องของการเรียนก็ดีเรื่องของชีวิตของตนเองก็ดีนะคะแล้วก็ส่วนที่สองก็คือนอกจากนั้นก็ยังเป็นสิ่งที่ให้เด็กได้ เล่นกีฬานะคะเล่นกีฬาแล้วก็รู้จัก มีความรักความสามัคคีแล้วก็รู้จัก ให้รู้จักแพ้รู้จักอภัยต่อกัน
ต้อง เริ่มต้นจาก พื้นที่นะครับ เนื่องจากว่าสนามกีฬาก็เป็นส่วนสำคัญ เราองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยก็มีนโยบายที่จะ สร้างสนามกีฬาเพิ่มขึ้นมาจากสนามกีฬา กลางของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเพื่อที่จะรองรับ การ แข่งขันกีฬา ในหลากหลาย หลากหลายลักษณะนะครับไม่ว่าจะเป็นเด็กเยาวชนประชาชน รวมไปถึง ผู้มีอาวุโสนะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดเรา สนับสนุนในในทุก ในในทุกเกณฑ์อายุนะครับโดยพัฒนา สนามที่มีอยู่นะครับให้ เกิดมีความมาตรฐานแล้วก็กำลังจะสร้างสนามใหม่อีกสอง สองแห่งนะครับที่อำเภอธวัชบุรี แล้วก็นอกจากนี้ในการแข่งขันเนี่ยเราก็จะยกระดับความเป็นมาตรฐานตั้งแต่เรื่องสนามแข่งขัน เรื่องคณะกรรมการจัดการแข่งขันที่ต้องใช้กรรมการจาก สมาคม ฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ ก็เป็นเป็นเรื่องที่เราได้ทำงานควบคู่กันไปครับ
ในด้านของการพัฒนานักกีฬาเองเนี่ยทราบว่ามีนักกีฬาที่เคยผ่านการแข่งขันมาห้าครั้งแล้วได้เข้าไปสู่ลีกต่างๆเนี่ยทางอบจจะมีการสนับสนุนในอนาคตอย่างไรบ้างครับ
คือนอกจากเราส่งเสริมให้มีการแข่งขันแล้วเนี่ย โดย ในอบจ.ของเราเนี่ยเราก็มีโรงเรียนกีฬานะครับซึ่ง เราก็เปิดรองรับสำหรับเด็ก ที่สนใจและก็มีทักษะทางด้านกีฬา เพื่อที่จะ นำไปฝึกและให้เกิดความเป็นเลิศแล้วก็สู่การเป็นอาชีพได้ในโอกาสข้างหน้าและในขณะนี้ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดคือท่านเสกสิทธิ์ปณิยมพงศ์ก็เป็นที่ปรึกษา ของ ทีมฟุตบอลร้อยเอ็ด พี บี นะครับซึ่งอยู่ในไทยลีกสาม ก็ สามารถที่จะ ส่งเสริมให้ไปสู่ระดับอาชีพหรือแม้แม้แม้กระทั่งในในระดับสโมสรอื่นครับซึ่ง ท่านนายกเสกสิทธิ์เนี่ยก็ อดีตเคยเป็นนักกีฬาเก่านะครับเป็นนักกีฬาสโมสรโอสถสภา นักกีฬา มหาลัยนะครับ ก็ก็มี ผู้ฝึกสอนมีโค้ชที่รู้จักเป็นจำนวนมากนะครับก็คิดว่าคิดว่าจะเป็นเป็นส่วนที่จะส่งเสริมให้ เด็กและเยาวชนในจังหวัดร้อยเอ็ดเราได้ได้มีโอกาสไปสู่สู่ถึงเป้าหมายได้ครับ
ก็เชิญชวนนะคะเชิญชวนทุกภาคส่วนไม่เฉพาะ โรงเรียนในสังกัดสพมร้อยเอ็ดเรานะคะแต่เชิญชวนทุกภาคส่วนทั้งภายในตัวจังหวัดของเราเองก็ดีหรือภายนอกจังหวัดนะคะ ที่มีความสนใจนะคะร่วมให้กำลังใจลูกๆนักเรียนของเรานะคะซึ่งเราจะแข่งขันแมตช์สุดท้ายนะคะสถานที่เราจะทำการแข่งขันก็ที่สนามกีฬากลางขององค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะก็เชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมให้กำลังใจลูกๆนักเรียนของเราแล้วก็คาดหวังนะคะอยากเชิญชวนหลังจากที่เราจัดครั้งที่ห้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครั้งต่อไปก็อยากให้ทุกภาคส่วนไม่เฉพาะสพมร้อยเอ็ดเราหรือองค์การบริหารส่วนจังหวัดเท่านั้นแต่อยากให้สถานศึกษาที่มีลูกๆนักเรียนที่มีความสามารถด้านกีฬา